โอ้หอมมากๆเลยพุ่นนะ บาป ไปได้ปล่อยมันนั่นหน้ามันแห้ง อ่าหัวจิงไข่มะเขือ หอมบัว แล้วก็ใส่ใส่ไปเลย โอ้ สบายดีมื้อนี้ วันเสาร์ตอนแลง หมู่มาเที่ยว แล้วสิมาจัดเมนูเล็กๆน้อยๆไปไปเช็คกัน อ่าสบายดีเสียบตุ้ย
โอ้สบายดี
โอ้บ่ฮอดโดดแล้วว่ะ
เรียบแล้ว
ไว้ละ
เฮ็ดก้อยป่านี่
มา ไปไปเบิ่งคือเก่า แซ่บตุ้ยครัวหลังบ้านคือเก่าโอ้
เฮ็ดหยังเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้มีหยังก็เฮ็ดก้อยป่าเมนูก้อยป่าพุ่นนะพี่น้อง ป่ามีตัวบักใหญ่ เมนูก้อยป่า แล้วก็ ต้ม ต้มส้มปลาปลากดเนาะ ต้มส้มปลากด แล้วก็จะบกพื้นท้อง พื้นท้องป่า แล้วก็ใส่ ใส่ขี้ป่า แล้วเมนูต่อไปก็ สิมาปิ้งตับ หน้าหมู ปิ้งตับกับหน้าหมู อ่ะ ปิ้งตับกับหน้าหมูบะหน้าหมูมาปิ้ง แล้วก็มีลิ้น อ่ะรอติดตามชม เบิ่งกันยาวๆเด้อมื้อนี้เด้อก่อนนะ เวลารอต่อไปเฮาก็มาชวนก่อนที่จะกวดสองกวด
แก้ข่าว
แก้ข่าว บักใส่ขี้นกพี่น้อง ใส่ใส่ขี้นกถั่ว มีเขือ หัวข่าโอ้ผักซีผักซีครับมาใส่กับมัน มกขี้ป่าเฮ็ดบกหม้อขี้ป่าเอาโอ้แซ่บใหญ่เด้อ พ่อครัวไทยบ้าน โตใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่บ่ตัว
ใหญ่ขนาด พุ่นน่ะโตบักใหญ่ มื้อนี้สิมก ก้อยแซ่บๆเนาะ
คืนคืนอยู่
เออ แซ่บตุ้ย
เว็บเอาสิ้นก่อน
ก็เราเลือกเอาสิ้น สิ้นป่า สุดยอดพี่น้อง
มาสดๆ
ปลาสุดๆพุ่นนะ โอ้ได้หลายอยู่เนาะหลายเติบเลย
ลายแล้วบ่
เออ มื้อนี้สิแบบบ่คั่นเด้อ
อย่า
เฮ็ดแบบบ่คั่นแบบสูตรบ้านห้อมเนาะ
บ่ส้มแม่นบ่
ฮะ ใส่บีบบักนาวเลยให้มันแซ่ให้มันแล้วคนๆแล้วจบเลย
เอาคาใส่
เออ มาบัดนี้ก็ว่าสิหมกใส่ปลาใส่ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง หลังจากน้ำมันฮ้อน อันนี้ก็ตำอ่าหัวสิงไคมะเผ็ดหอมบัว หอมบัวแดงข่าเจียวหอม แล้วก็ใส่ใส่ปลานะฮะใส่ไปเลย โอ้ต้องเจียวป่ะเนาะต้องเจียวมันหอมโอ้หอมเจียวให้มันหอมแล้วค่อยเอาปลาใส่กินกินรสชาติมันใช่ไหมหอมหอมนัวนัวเจียวเพื่อให้มันได้รสโอ้หอมแล้วพี่น้อง มาบัดนี้มาเอาใส่ปลาพื้นท้องปลาใส่ลงไปหมกหม้อพี่น้องหมกใส่ปลาสูตรบ้านบ้านโอ้บีพิลึกละบีใหญ่ขนาดคนให้มันให้มันได้เขาเรียกเขาไหนแล้วก็ปล่อยมันเก็บไฟอ่อนมา <coughs> มามาเก็บมาเก็บผักขี้หูดหลังบ้านโอ้ต้นน้อยๆนี่กินเบิดปีต้นน้อยๆกินเบิดปีโอ้บ่ทันได้บอกว่ามีปรุงกันนี่มีแป้งนัวน้ำปลาขาดบ่ได้ก็ปลาแดกเกลือจบหลังจากหม้อฟดปุ๊บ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 แล้วเนาะพวกนั้นโอ้หอมหอมผักหอมมันเครื่องข้าวเจียวก็หอมหอมผักบัวสิงไคข้าวเจียวนะหอมกำลังสิมกแห้งๆไฟไฟอ่อนๆอ่ะรอติดตามชมเลยเฮ็ดไฟอ่อนๆเฮ็ดให้มันแห้งๆหลังจากมันโอ้หลังจากพูดหน่อยนึงก็มามีก็มีมีผักชีลาวอีตูหอมบัวเข้าไป หมกไส้ปลาสูตรบ้านบ้าน ภาษาลาวหมกขี้ปลาสูตรบ้านบ้าน รับรองว่าเด็ด เดี๋ยวจะเอาลูกโดดหัวนี่ นี่นะ ใส่ใส่ใส่ลูกโดดเข้าไป แล้วก็เฮ็ด ไฟเบาๆ สูตร
นี่ว่าปานนั้นสิไปว่า
ไอฟอร์ดบาร์บีคิว
เธอนี้บ่ได้เผาเด้อเธอนี้เด้อ
บนนี้ได้เผาได้เธอนี่แบบโอ้ ทับปิ้งที่มันหอมขนาดนั้น
แต่แล้วนี่เอาคลิปเผา
เผาบาร์บีคิว <laughs> ตอนนี้ปิ้งปิ้งยังไงฟอร์ดปิ้งยังไง
ไฟเย็น
ปิ้งหน้าหมูปิ้งลิ้นปิ้งตับ
ปิ้งหน้าหมูปิ้งลิ้นปิ้งตับมีแต่หมูไปได้มือนี้เลย กินหมูโอ้ ปิ้งแฮมเนาะ
เอากรอบๆ
กรอบๆ ตัวนี้ แม่นว่าหมก
หมกขี้
หมกขี้ป่าแต่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นแห้งแบบใหม่ๆพอนั้นเนาะ
ปลา
มื้อนี้ได้แซ่บไหม เอ้ยเอ้ยนางหาก็หาหามาฮอดร่างโอ้ไฟไฟนี่สายสายจัด สายจัดพักเด้อเด้อเด้อ
เอากินแต่ยอดก่อนเนาะ
เออ มาเบิ่งหม้อแกง แกงก็มีขิง หัวผักบัวใหญ่หมักเล่น ขี้หูด หัวจิงไข่ ต้มส้ม สูตรบ้านๆเอาลองติดตามมันลองชมยาวนะ โอ้หอมมากๆเลยพวกนะ บาร์บีคิว ลีน จวดจวดมาไอ้ฟอร์ดมา ลองทำดูสิเบิร์ดเดอร์เบิร์ดเดอร์
เปิดพุง แล้วเราพาลูกมาพี่เลยนะ
มา เออมากินข้าวไหม ก้อยป่าเด้
เออเออ
ไปไปเบิ่งหม้อแกงเฮานี่ ต้มแล้วเอาป่าใส่กระปุกมีแต่ น้ำปลา แล้วก็เกลือ แป้งนัว เสะ ขนอ เท่านั้นแหละพี่น้อง เอาปลาใส่ปุ๊บก็ต้องคน โอ้หม้อใหญ่ได้เนี่ย อ๋อ โอ้นี่สุกแล้วพี่น้อง
โอเคอยู่แต่บ่ปานได้
ใส่ ใส่ ผักหอมเข้าไปหอม
โอเคอยู่
พร้อมเสิร์ฟ
โนมันมีลาบแล้วกับ
มา
ลาบแล้ว
ชิม
อันนี้ลาบอันนี้กล้วย
ชิม บาร์บีคิว
โอ้ย
มา
แล้วจีนเข้าไปเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ย
อืม ครับ
ห้องซ่าอีกมาเลยเชียว
รสกลมๆลิ้น อืม
ซาป่า
หมอซัว
ตับตับ
เอ้ามื้อนั้นโทรหาตัวตัวตัวขาเนาะ
ตับ
โนมือมันคงมันมาวันจันทร์มันก็
มา
โทรมาอยู่แล้ว
อืม ครับ หน้าหมูได้บ่
ได้แล้ว
ซอยแม่ท่าน
วะโอเค
ลองซิมึงดู
เคยเอาซอย
หน้าหมูโอ้ หน้าหมูหน้าหมู กรอบป่ะ ฮ้อนอ่ะ มา ลอง
Yeah, I want um passion fruit. My mom said it's not season though.
ครับ
แล้วโอ้ไม่ขอกันแล้วมันจะได้อีก
ลองหน้าหมูลองหน้าหมู
You and mix it with
นุ่มขนาดแล้ว
ฮะนิ่มเนาะ
Next time.
มาลองดูดู
นิ่มสุด
ลองหน้าหมูพี่น้อง
แซ่บสุดตัวนี้ นี่แหละ
เอา
แซ่บสุดอันตัวนี้แหละ
อืม กรอบ
If I have it, I'll bring some more. I don't
กรุบกรุบ
ตัวนี้แหละนุ่มสุด
อืมครับ
เป็นยังไง
ครับ
โอเค
ลองชิมดู
นุ่มสุดแหละ
โง่ต้องเอานั่งก๊อก
เออ ไอ้พวกก็จะมาปิ้งหมักไม่ยังก็ หมักไส้ขี้นกก็ใช่ปะ
มาละขี้นก
มาลากขี้นก
ปีหน้าพุ่นแหละเบิ่งมันสิเกิดอีกบ่
โอ้ลิ้นคักเลยลิ้นคักเลย
มันเป็นเครือต้องได้
เนาะนิ่มนิ่มเลย
ยังนกปานนี้น่ะ
เอาเชียวจวดเอาโยก
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า
เอามือได้ลิ้นเพิ่นง่ายเด้อมือ
เออสี่สิบเก้าเด้ออยากได้เงินน่ะอยากได้เงินลิตรสี่สิบเก้าเด้อ
กันบ่
เอา
เอาสี่สิบเก้า
จวดจวดจวด
ใส่รถ
เบิร์ดเด้อเบิร์ดเด้อ
ปีนี้นะบ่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 เสียเงิน
จะบาทด้วย
โอ้คักเลยลิ้นนี่
ฮะ เอาเอาจากบาทดูลองชิมจากบาทดูชิมโอ้โหดขนาดพุทธนะ ว้าว เอาเอา
คันว่าเป็นหมู
เป็นยังไงเป็นยังไง
นุ่มครับ
นิ่มขนาดปะเอารสชาติ
คัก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 
มา
เดี๋ยวเชียวเดี๋ยว
มาฮ้อนฮ้อนนะแก้วแซ่บอ่ะเชียว
ฮอนโพด
ฮ้อน
เมื่อนั้นคือแคนเซิล
โอ้ปลาบ
แล้วป่าบ่อยู่ก็เรื่องป่าตัวเฮ็ดเองก็ได้ตัวบ่
อืม แซ่บ
โอ้ป่าบ่อยู่ก็ไปไปเห็นเนาะ
โอ้เก่งใจป่า
เฮ้ยเสี่ยวตัวนี้ครับ
อืม
เก่งใจป่าแล้วเนาะ
เอาซิมดูซิมดูจักบาทด้วยจักบาทด้วยให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งดูบาเดอร์บาเดอร์ เอฟ ซี
โอ้ว่าป่ายังอยากกินยังเนาะ
เอา เอฟ ซี เอาเอา
เอาฮอนๆอยู่เตา
เป็นจังไดเป็นจังไดแซ่บบ่
โอ้แซ่บ
ครับเออครับ
แซ่บตัวนี้นะ
แซ่บสุดยอดต้องกินต้องกินแท็กซี่บาร์บีคิวนะ
มันกินแต่ป่าป่าบิ
กินอยู่กับเตา
ป่าบ่บอก
โอ้ยว่าไปโอ้ฮ้อนขนาดเลยฮ้อนฮ้อนโคตรฮ้อน
เอาออกมา
โคตรฮ้อน
มันบ่แม่นเด็กน้อยซ้ำเลยนะ
มา
กล้วยสิมาหมดละ
มา
อันลูกอันนั้นแลนปีน
ครับ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งให้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งให้น่ะ
ขึ้นไปขึ้นมาว่าจะว่าจะไปลี
พี่น้อง
ดาราไปมาแล้วร้านเขาอยู่ดาราเต
มีตับมีลิ้นมีหน้าหมูกินครับเจียวซีอิ๊วสูตรบ้านๆเด้อ แซ่บอันนี้ลิ้น
แม่มันใกล้วัด
บอกว่าเห็นน่ะนะกล้องกันสองไทยกล้องไงอีลี่มันอยู่มันเป็นเว็บห้องน้ำอันเป็นเป็นน้ำมันมันอยู่
โอ้นั่นอยู่กับเท่าเยี่ย
เยอะอยู่นะฮิวสตันดัลลัส
เยี่ยฮิวสตัน
โอ้งาม
ฮิวสตันเท็กซัส
คนลาบเลยเนี่ยเอาใส่หมกเพชรเข้าไปใส่ใส่ใส่หมกเพชรแล้วก็มีอันน่ะสิงไข่เนาะสิงไข่ซับแล้วก็ขี้หูดขาดบ่ได้ก็ผงนัวแต่ว่าใส่ไปแดกไปหน่อยนึงเลยเอาพอประมาณฟังสิ
แซ่บเนาะ
โอ้เขาเชฟนาวเลยเนาะมันหั่นขนาดนั้นเลยสูตรใหม่นี่สูตรใหม่นะฮะสูตรใหม่โอ้ลืมเลยเนี่ยลืมเดี๋ยวผมบอกต้องลืมใส่
บัว
เออ
รสชาติข้าวคั่วโปปี
แซ่บ
ได้หมดทุกอย่าง
อืม
อันนั้นมีแต่หอยซื่อๆอันนี้แซ่บอยู่นี่แล้ว
โอ้แซ่บแล้วโอ้ได้เลยส่งซิมดูกูว่าเจ้าศพกันดิบ่
เป็นรัฐบาลมันเอาแล้วชิยาก
เนี่ย
ศพกันอยู่นั่น
ส้มนิดหนึ่ง
เนาะมีปลาใส่หน่อยหนึ่งเปียงเปียงหนึ่งเข่าหัวเข้าไป
โอเค
โอ้หอมหอมหอมเนาะเอาบักทั่วมามาบักทั่วมา
ลงเลยป่ะ
เออบักทั่วลงเลย
พอแล้ว
อ่า จับ
ไปหัวหน้าหน่อย
เออเอาตัวนี้ใส่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
จางน้อยหนึ่ง
อืมจางเหรอ
จางปะ
จาง
เอาไปแดกใส่ด้วย
เป็นอันนี้กินหนึ่งบ่
ปลาแดก
มา เดินนางอะไรพร้อมเสิร์ฟก้อยสูตรบ้านๆเด้อ
น่าแซ่บ
โอ้เป็นตะกินเนาะ
ก้อยปลากดเนาะ
ป่านั่นเลยป่าที่
โอปลาสไตล์เปลือกโอตาลาเปีย
เออ โอ้โห ของเราอะ ก้อยป่า ต้มส้มป่า เป็นยังไงเซลแซ่บอเซล ฮะ ใส่งามกำลังออกมาบ้าน พวกใส่ป่าด้วยนะ
มันเย็นแล้ว
นี่นะ
เอานั่งนั่งนั่ง
จัดไปจัดไป
เอาไป
เอาซี่หลบตุ้ย
อืม
เอ
ยำผักใส่พร้อมเชียว
เอา
โอ้มั่งมาละขี้นกนี่ครับ
เอาไป
เอาจับไปเอาเบียร์มาวันนี้ไอ้แค่มา
เอาเบียร์เอาเป็นยังไงเป็นยังไงเซล
เล่านะ
แซ่บ มามานี่ อันนี้ เอามือเลยเด้อส้ม มกใส่ป่า
หมกขี้ปลาหมกขี้ปลา
มกขี้ป่า
นี่มันเอาหัวว่ะ
อืมเอา ครับ ของเราลำ จับแบบเดียว
เรื่องหัว
มา แซ่บ
โอ้อันนี้ต้องลองถ่ายดูหัวนี่
แม่สมอง
แม่นจะบอกเป็นฟังว่าแน่นอน
มาซิมก้อยป่า
เออ นั่งตะแกงนี่เลยนะ
อันนี้แกงจะยกตัวนั้นได้ไป
มันละวะนี่ตัก
จะให้กลับแล้วนะ
มา
บ่เอาไปให้มาทุ่ง เอาตัว
ลองซิมลองลองก้อยป่า มาด้วย เอฟ ซี เด้อมา สุดยอด
โอ้ขี้ปลานี่ขักนะอ่ะเอาไปอ่ะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมาเดี๋ยวก็จะมา
โอ้ใส่ป่าแซ่บเด้อ นะ แห้ง
เออตับแซ่บ
ๆมา สุดยอด นอเศร้า อืม
แล้วก็พาอีตู้ใส่มา
มันเป็ด
โอ้ลืม
ต้องบอกบ่ห้อมเลย
ลืม มามาลองซุป มาลองต้มซุป
เอาก่อนเลยพอถ้วยกันบ่
มา
ถ้วยคู่กันบ่
อ่าชื่นใจมีแฮง
คักหมกที่ปลาแห่งคักเดี๋ยวเอาเราบ่ลองมาลองหมกที่ปลา
ลำลงลาบเลย
รับโอคัก
เฮ้ยมาแม่อ่ะ
มา
ลูกๆเลย
อ่าคือนอน
มานะ
ว่าจะไหนเพื่อนแซ่บวะ
สวัสดีจ้า
มาจากไหนมาจากไหน
พวกพี่กับผมมาเดี๋ยวนะมาพี่มา
หัวเนี่ยเอิ้นอันนั้นไรมะนางนี่
อันนี้มกใส่ป่าเด้อพี่น้องเด้อมกขี่ป่ามกหมอ
โอ้เขาบอกลำลำ
อบแซ่บวะ
เจ้าเมียลาวเมียลาวคือบอกคนไทยเจ้าเฮ้ยเจ้า
มันเนี่ย
ลืมไอ้หลงเผลอไปเผลอ
ลงลงลืมลืม
เผลอตัวไป
ผมมันเปิดตัวมันเป็นความเคยชินเพราะว่ามีเมียไทย
เฮ้ย
ไอ้คือแบบฮอลลีวูด
อดีตคือความฝันปัจจุบันฉันรักเธอก็
เออ
โซสวีทนะ
อืม
นะจ๊ะนะจ๊ะที่รัก
เดี๋ยว เดี๋ยวบทสวิตจังเดี๋ยวนี้โทรไปมิตรเมียหับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ถึงแกแต่ละลืมของเรา
เฮ้ย
มา
เดี๋ยวที่รักที่รักรักนะที่รักที่รัก
มาลูกดู
เอากุ้งยกกุ้ง
เออเอาตามมิลานเลย
อืม
เป็นจังได๋โอ้ไอ้บ่มา
เมียจะบอกคนน้อยบอก
แล้วมีมาอยู่อ่ะหามาเอิ้นรุ่นบ่มาจังหน่อย
คนน้อย
พาเล็กน้อยไปโบลิ่ง
โอ้เดี๋ยวนี้ไปลูกกับเมียไปเองเก่งกว่าน้ำบุญ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
ยังไงเซี่ยวแซ่บวะ
เข้าหูทางไป
สุดยอด
นอนแล้วตัวตะข้ามาเป็นป่าเพื่อนมาดีแล้ว
แท้
ก่อน
มึงก้อยมึงตกข้าวไหลแล้วเดี๋ยวนี้ที่จะเก่งไปแบบคนเก่งนี่
ก็ยังว่าบ่ได้มา
ป้ามันนั่งไว้แต่แบบไต่เน่าอยู่นั่นเลย
ก็กินผักปลาทองได้แบบตู้
นี่ตัวพากระทอน
ลืมผักอีตู้
นี่ตู้
อยู่บ้านก็มี
ตายเป็นส่วน
เออแล้วก็เป็น
บินซากะนี้เซียวอย่างเต็มหม้อ
เจ้าหน่อยก่อน
เออหมอที่สองแล้วเลยเออหมอที่สอง
มีที่ปาก
ครับอืม ลองฝรั่งกินลูก
ครับเดี๋ยวต้มครับ
ยืดเลยเนี่ย
โอ้แซ่บ
เฮ็ดแบงซื้อรถ
ครับไปเถอะ
ก้อยปลาสูตรบ้านๆโอ้สุดยอดเออ
ลูกเนี้ยเอามาเจ้าบ้านป้าว่าจะแก้วแก้วน้อยแม่ล่างไข่มันแล้วมาไอ้ป้า
ฮะคนน้อยมา
คนน้อยให้อันนั้นน้องสาวจะด่าล่างแก้ขอบแก้ขาวหรอวะ
ต้มปลามันฮ้อน
อันนี้ข้มบอลอ่อนครับ
มกใส่ป่าลองบอกพวกไอ้จี
ตัวนี้
ไม่อย่าง
ตัวนี้บุ
งานเข้าหัวเสี่ยวมาแล้วโทรศัพท์ไปสองมือสามมือเสี่ยวเออโอ้เดี๋ยวนี้เสี่ยวใจเพื่อใครเขาลืมโทรศัพท์เหมือนเดิมโทรไปกันว่าเสี่ยวกูมันก็มากินไล่แน่ให้เมียหับโทรศัพท์ให้ที่แท้เมียเสี่ยวกูมันเก่ง
บางอย่างมัน
ลืมโทรศัพท์
โอ้ตัวนี้ใหม่พอดีนะ
ก็บ่เป็นเจ้าของบ่กล้าหับดอก
บ้านนางใส่ซื้อเดวิดว่าที่หักไปสิเนาะแล้วเดวิดโทรไปสิเนาะกุ้งอีบานได้เห็นที่หักขึ้นมาเลย
โทรศัพท์ไกลต่ำป้าทำไมเอื้อยเด้
เนี่ยเราเรามีกรรมเลยกักบ่
กักแรกของกัก
เผ็ดนี่ขึ้นหู
โมแม่ได้นะ
บ่มาบ่ทัน
ได้นะ
เพิ่นบ่มาเพิ่นเฮ็ดส่วนแล้วเพิ่นก็เลยมาทานมาซ้
ตอนโทรไปตอนแรกอะนะ
ำเออ
เมียฮับเพราะว่าเพราะเขาเชี่ยวค่อยมันสิเสือที่เป็นแมวได้วะให้เมียฮับโทษตลอดเออใช่เมียเจ๊กว่ามันผู้ใดโทรมาที่เชื่อเสือบทิมร้ายตั้งลืมโทรศัพท์ไว้บ้าน
เอาไปเลยเนาะ
ญาติเมียโทรนำ
เขาแม่ดูทั้งเสื้ออยู่ในบางท่านโดนไล่เลยกลายเป็นแมว
เออ
สุดตัวสุดตัวมันน่ะจะเสิร์ฟมันหลายๆปัดมันน้องตายเจ้าน่ะน้องตายอยู่เจ้าว่ามันเมาคอยยุดแต่มันเนี่ยมึงเจ้าคน
ไอ้ยา
เมียมันปล่อยเดี๋ยวมันไม่ปล่อยจังไดทั้งน้องชายทั้งไอ้คือกันเปียบ
นำคนผู้ใหญ่มากโฟกัสหมอ
บ่ได้
แมวก็แมวพงกับยาย
เมียโป้งปัญญาเด่นญาติตัวเอง
ไอ้ป้ามันจะกินเจ้าไรมันมาพวกนี้วุ่นวาย
เมียโป้ง
โอ้สุดยอดนะแซ่บเนาะ
แซ่บ
สุดแต่เขาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยให้กินมันก็ยังมาเอา
ก้อยดีป่ะ
อยู่ไหนป่ะ
โน
เรื่องงู
เราใส่บีบมะนาวน้ำมะนาวคั้นน้ำมะนาว
ไปไปหาเลยนะมึงไปบ่ต้องหาบ่ต้องห่วงไอ้ฟอด
เบิ่งค่อยอันอุ่นอุ่นแก้มแบบ
เอาแบบ
ไปนั่ง
อ่ะ
เอาเด็ดใบอีตู้มาตอนนั้นหนึ่งเนี่ย
บ่ต้องเดี๋ยวนี้คุณกันพุ่นน่ะ
มึงเก็บเร็วมึงเก็บเร็ว
ไม่เนาะ
โอ้โห
กินไม่ได้เลยไข่ไม่ไตมันจะเป็น
ไปใต้
เอาไปคิดซะเอา
ไปใต้เลย
คือลุก
พุทธหัว
เสิร์ฟมาหลายก่อน
โอ้ผมน้องใส่ผมคนเดียว
บอกมันเนี่ย
ถ้ามาไม่เป็นมาแล้วว่าฉันว่าโอ้ยฮอนเร็วจัง
มันบ่ได้ใส่
ไม่ยังนะ
ไปเบิ่งผักอีตู้ลืมผักอีตู้
เฮ็ดเอ้ยไอ้ฟอด
จะออกป่า
เฮ็ดอยู่บ่อื่นนี่ก็บ่ไปมันเฮ็ดอยู่ใกล้บ้านอ้ายค่อยค่อยไปเนาะบอกคนนี้
โอ้เมื่อนั้นเอ้ยตัวออกมาเฮ็ดอันนั้นป่าเนาะมันเขายังก่อนซั่วป่าคักเว้ย
เรื่องนี้ว่าสิมากินต้มไก่อย่างนี้กับฉันโสด
แต่แซงคนมาอยู่
แซงบ่อยู่ลงบ่ได้เขาเจ้าปิดเขาเจ้าปิดอันเขาเจ้าปิดบ้าน
สั่งปิดไว้สั่งปิดไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวปิดทางก่อนเด้อวันนี้
ต้องต้องเลือกตั้งเนี่ยต้องได้ไปหาตั้งจังหวัด
ลงไปหาที่เลย
อันอยู่บ้านนั้นคืออย่างมักเรียนใหม่อยู่แถวไหนฮู้บ่ฮู้
เอาไว้ชนะกิน
เฮ็ด
ก็กินเป็ดอ่ะประเดี๋ยว
ให้คนกิน
ให้คนกินเขานั่งโอ้นั่งกินกันมันเบิ่งกันนะเฟซบุ๊ก
เป็นความเราเว่าเลยเตาตำรวจนั่นโอ้ยพยาบาลก็เฮ็ดเวียกนักพวกข่อยก็เฮ็ดเวียกนักเบิดคืนเบิดนั้นบ่มีมือเสาพวกเจ้าก็ยังมาซุ่มมันอยู่ก็เอาโอ้ยสามแก้วนึงไงเอ้ย
วัยรุ่นก็หลายวัยรุ่นเดียวว่าบ่ได้เนาะ
ยังจันยังปิดมือ
น้อยนะ
ดึงเงินเบียร์เป็นลังออกมานี่ว่าสามแก้วไปไป
ไปก็ไป
ไว้คันบ่ไปเขาเอาตำรวจมาจับได้เอาเอาวันนั้นนะ เบิ่งเลยตลกดี
เดี๋ยวยังนี้ผักกับ
แซ่บ
บ่แม่นเหรอเข้าใจก็เข้าใจผู้บ่เข้าใจเขาก็
บ้านเมืองยากที่เขาก็สั่งยุดก็ยุดตามพระเจ้าเดือ
ไอ้น้องต้องหยุด
มันอยู่บ่ได้วัยรุ่น
มันหยุดบ่ได้เชียว
มันอยู่แต่ห้องกินเข้ามาตำรวจเขาไปเองล่ะ
เออห้องค่อยเองเนาะ
ห้องเขาเนาะ
แต่บ่เอิ้นพูนเขาก็จะบ่จับอยู่
เขาก็กันสี่ห้าคนแล้วเขาก็นั่งซุ่มกันเนาะตำรวจเขาไปเองเนี่ยดีไหมตำรวจบอกไปจ่อยก่อน
มาม่ากินดาววันแจ็คจอกสองจอก
ความเงินนี่ก็พร้อมเขาก็สิกินน้ำอยู่เนี่ย
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นไปจับกันย้อนว่าเขาเพิ่นเพิ่นไปกินน้ำเลย
แม่งว่าแม่งเลยไปเลย
เจ้าเจ้าจะสุเบ้าหลายเท่าเดวิดเจ้าหัน
ก่อยไปใต้แล้วก่อยไปน้ำก้นก่อยพุ่น
ไปไต่เขาเวียดนามมันโอเคอยู่
ก่อยไปน้ำข้นก่อยพุ่น
จะไปแถวกันเลยตาย
ตายแล้ว
จะไปกันเลย
โอ้มันมีผักอันนี้ไหนหอมเปรย์ไหม
แถวบ้าน
ที่ได้เนี่ยได้กฎหมายมันคนละกฎหมาย
I know.
ที่ป่าเอาด้วย
นี่แต่ว่าอันผู้เกี่ยวหันที่ว่าเอาให้บ่ก็เห็นอยู่แถวบ้านเขาเนาะใกล้ๆกันแหละ
เราพวกกินได้กินเบียร์
แต่ว่ามั่นกันว่าผู้บ้านต่างประเทศมามั่นมั่นแล้วมั่นมาอยู่เดือนหนึงนะบังเอิญมีลูก แล้วก็บ่ไปเลยลูกของมันใหญ่ได้สิบแปดปีแล้วนะแต่ว่าเรากันยังใครเขายังฝากเงินให้
ให้ลูก
ว่าสู้ได้ตัวไม่ใช่เอาได้อยู่นะ As long เจ้า as long เจ้าฮู้ identity เขา
ส่วนหลายไอ้กล้วยบัดนี้เขาไปเขาเมื่อที่ไปเอาไทยในเมืองในนาไทยไทยฮู้เขาก็ไปเอาไทยบ้านนอกบ้านนาไทยอันแบบบ่ฮู้เด้หั่นนะอยากได้หัวต่างประเทศหั่นนะเออแบบว่าอุ้ยอยากได้
แม่ละแม่ละ
อยากได้เด้อยากได้เออเออเออเที่ยวแล้วก็แล้วไปมั่นแล้วอยู่น้ำกันแล้วแล้วไปที่หั่นนะ
Right? But if they they know your social, your birthday, your name, everything to claim.
Yeah. Yeah. ยาจะเกิด
เข้มงวด
อันนี้ต้องมีผู้ให้
ขนาดพวกนี้เขาก็ยังให้เนี่ยเขาก็ยังส่งไปแต่ละเดือนงั้นเขาก็ซื้อให้
เราก็มัว
พอแล้วพอแล้ว
โนแบบอันแบบอันน่ะ
ใจเย็นๆ
กูเอาเมื่อกี้นะว่าอันอยู่นำเรามีลูกนะแล้วฟังเงินไปให้ก็อีคือพวกนี้แล้วเมื่อลิ้นแล้วก็
หาว่าพวกนี้พวกนี้พวกได้พวกนี้เนี่ย
คือว่าพวกนี้คือน้องตายเจ้ามวกมันแบบใส่มวกตัว
เรียกไหมยังว่าแม่นโต
เออ
เดือดร้อนเดือดร้อน
เดือดร้อน
ขนาดเมียเก่าปะยังเข้มได้อยู่ทุกมือโซโซอยู่น้ำกูเต็มละ
เออพวกนั้นเนี่ยเนาะ
บอกตุ้ยมึงอย่าไปเว้าจะในรัฐบาลหูก็จะมาเอาคืน
Really, David?
เอาไปแล้ว
That's cold.
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เอาไปกันคลิปหน้า